สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักนะคะ ในหมวดของหัวข้อที่ 3 นะคะ สถานการณ์ความรู้สึกของคนรักนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะ ในช่วงนี้ นะ คราวนี้เราจะมาดูชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดนะคะ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ ก็สามารถดู ชาวเมถุนได้ถ้าเกิดคุณเกิดเดือน มิถุนายนนะคะ หรืออยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม นะ จะเป็นราศีเมถุน เป็นธาตุลมนะคะ เรามาดูซิว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในความรู้สึกของคนรักชาวเมถุน นะคะ สำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่ายังไม่ทราบนะคะ มาอยู่ 799 ได้ทำนายดวงคาดการณ์ปี เกี่ยวกับความรักไว้ให้กับท่านแล้วนะคะ ในลิงก์ข้างล่างนะคะ หรือดวงทั่วไปในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับงานเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภเป็นอย่างไรบ้างก็ไปดูได้นะ ในลิงก์ข้างล่างนะคะ หรือดูแบบ นักษัตรนะใครอยากรู้แบบนักษัตรก็ถามมาได้นะคะ ก็ทำให้เหมือนกันนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูเป็นรายเดือนนะคะ ในเรื่องของความรักก่อนในหมวดของหัวข้อที่3นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอยู่ไหมนะคะ ยังรักกันหรือยังคิดถึงกันอยู่บ้างหรือเปล่า นะ ในความรู้สึกของ คนรักของชาวเมถุน แม้กระทั่งคนโสด มาดูว่าคนโสดเนี่ย คนที่คุณคิดกับเขาเนี่ย เขาจะชอบคุณไหมหรือเล็งๆไว้อยู่เนี่ย ชอบเราบ้างหรือเปล่า นะ จริงๆแล้วถ้าจะบอกไปแล้วนะชาวเมถุนช่วงนี้ก็นะคะ รู้สึกว่าขมักเขม้นนะเหนื่อยมากเลยนะ เหมือนหลายๆอย่างนะมันเข้ามาลุมเร้าชาวเมถุนอยู่เหมือนกันนะ แม้กระทั่งเรื่องการทำมาหากินปากท้องเนี่ยนะ ถ้าจะมองไปในลักษณะของความรักเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าจิตใจโลเล มีทางเลือกนะสำหรับชาวเมถุนเอง ในบางท่านก็อยากจะตัดสินใจ อยู่ด้วยกันอยากแต่งงานนะคะกับคนรักแล้ว นะคะแต่ว่าปัญหาการทำมาหากินเนี่ยนะมันทำให้ชาวเมถุนเนี่ยจิตใจยังโลเลอยู่นะคะส่วนในบางท่านก็ยึดธรรมะหรืออยู่ในระหว่างการ ออกบวชหรือปฏิบัติธรรมหรือบางท่านน่ะเอาธรรมะเข้ามาตอนเนี้ยทำให้จิตใจ ให้มันดีขึ้น นะ นะเป็นที่พึ่งว่างั้นเถอะ สถานการณ์ความรู้สึกของคนรักชาวเมถุนช่วงนี้ก็มีเป็นในลักษณะของการที่ มีเหตุมีผลยอมรับฟังนะในบางท่านเหนื่อยยังไงก็ต้องทน นะคนรักชาวเมถุนตอนนี้เหน็ดเหนื่อยมาก เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องราวหลายๆอย่างเหน็ดเหนื่อยกับความเจ้าชู้ของชาวเมถุนจริงๆแล้วชาวเมถุนเจ้าชู้ไม่หยอกเลยนะ มีเสน่ห์ในการพูดจานะคะ มีอัธยาศัยที่ดีนะคะ ถ้าใครมีแฟนเป็นชาวเมถุนเนี่ยต้องปรับเปลี่ยน นะเพื่อจะให้เข้ากับเขาให้ได้นะถ้าทนอยู่ได้กับชาวเมถุนเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะชาวเมถุนนี่จะเป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะเปลี่ยนคนรักได้เสมอว่างั้นเถอะว่างั้นนะ ถ้าอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะนะหรืออะไรที่มีสิ่งที่มันดีๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย ถ้าไม่มีอุปสรรคปัญหาหรือภาระมากนัก นะ อันนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกว่า ผิดหวังกับคนรักอยู่บ้างนะชาวเมถุนเนี่ย ในบางท่านอยู่ด้วยกันเพราะว่าต้องรับผิดชอบ อยู่ด้วยกันเพราะว่า อยากจะทำให้มันถูกต้องนะคะ ในบางท่านกำลังตัดสินใจให้มันในลักษณะของการที่ขึ้นลงขึ้นศาลเกี่ยวกับการหย่าร้างเนี่ยในบางท่านนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบใช้เหตุใช้ผลอยู่ หรือในบางท่านอาจจะเป็นในลักษณะของ อบายมุขเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ทำให้เกิดปัญหาคนรักเหน็ดเหนื่อย นะกับชาวเมถุนเองหรือแม้กระทั่งคนรักชาวเมถุนเองเนี่ยเกี่ยวข้องกับอบายมุข หรือในบางท่านหนักเข้ามี เป็นในลักษณะของเป็นความรักที่ผิดหรือ มีคนที่มีครอบครัวหรือว่า มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเนี่ยตรงจุดนี้นะทำให้ มีความรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยมากกับการที่จะ อยู่ด้วยกันนะประคับประคองกันไปผิดหวังก็ต้องอดทนนะแต่มันก็ยังตัดกันไม่ขาดเพราะว่ามันต้องเป็นภาระที่จะต้อง อยู่กันเป็นครอบครัวถึงจะทนก็ต้องทนกันนะคนที่มีครอบครัวเนี่ยอดทนทุกข์ใจมากเป็นกังวลมาก นะบางทีก็มีความเศร้าอยู่ในใจแต่กับการที่ชาวเมถุนเองก็มุ่งมั่นทำมาหาเงินอย่างเดียวบางทีก็ ไม่ได้ใส่ใจกับคนรักเท่าไหร่นะ ในบางท่านอาจหรือบางครอบครัวอาจจะเป็นในลักษณะของอย่างที่บอกไปปกปิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับจิตใจนะหรือการไปเกี่ยวข้องกับความรัก นะที่มันเข้ามาความรักที่ผิดเข้ามาเนี่ยนะแต่ก็ยังมีการแบบพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะก็คือยังประคับประคองกันไปอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะทนยังไงก็ต้องทนไปนะเพื่อครอบครัวว่างั้นเถอะนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยนะ ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าทุกข์ใจไม่น้อย ทุกข์ใจอยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ย นะกับปัญหาต่างๆเข้ามาแม้กระทั่งการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุข นะคะหรือ การ พูดจาแบบ โกหกก็ได้เพื่อที่จะให้สถานการณ์มันดีหรือเกี่ยวข้องกับ ความรักที่ผิดเนี่ยเข้ามาก็ยังประคับประคองกันไปอยู่พยายามที่จะทำให้มันถูกต้องที่สุดเพื่อต้องการที่จะอยู่กันเป็นครอบครัวให้มันสงบตอนนี้นะ นึกถึงครอบครัวเป็นตัวเป็นหลักนะคะ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนนะคนรักนะก็ยัง มีความรู้สึกที่ดีให้อยู่ยังประคับประคองความรักไปอยู่นะคะ คือพยายามฟังเหตุฟังผลนะ พยายามฟังเหตุฟังผลถึงแม้ว่าจะไม่พอใจอยู่ก็ตามนะคะ นะ แต่ก็ยังประคับประคองกันไปนะคะ ทีนี้เรามาดู สถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยต้องทำอะไรอย่างระมัดระวังต้องรอบคอบนะ คนที่คบกันอยู่หรือเป็นแฟนกันเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นคู่ครองกันอยู่นะเป็นความรักที่ มีมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่ยังเป็นจะใช้คำว่าเนื้อคู่ก็ได้แต่สภาวะช่วงนี้รู้สึกว่ามันระแวงกัน นะกับการที่ ตัวชาวเมถุนเองอาจจะเป็นคนที่แบบมีความเจ้าชู้หรือว่าจิตใจเหมือนกับวอกแวก คุยกันตกลงกันแต่ว่าก็มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการที่จะตัดสินใจ อยู่ร่วมกันไหมหรือว่าจะถึงเวลาที่จะแต่งงานหรือว่า เปิดตัว นะ แต่ว่าชาวเมถุนเนี่ยมุ่งมั่นนะทำมาหากินหาเงินเนี่ยเป็นหลักขยันนะคะมันทำให้ชาวเมถุนมันทำให้คนรักเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่กับการที่พูดจาแบบ ไม่อยู่กับร่องกับรอยของชาวเมถุนเองหรือคนรักก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นในทิศทางกลับกัน นะบางทีคนรักชาวเมถุนเนี่ยนะ ทำตัวเหมือนแบบเหมือนยัง มีความสุขด้วยกันอยู่นะ เหมือนยังมีอะไรที่ดีต่อกันอยู่ในสายตาของสังคมแต่จริงๆแล้วในใจนั้นเหน็ดเหนื่อยมากกับการที่จะต้อง ฝ่าฟันกับการที่จะต้องปรับความเข้าใจกันหลายๆหลายๆเรื่องนะกับการหึงหวงหรือการไม่พอใจกัน นะคะจริงๆแล้วชาวเมถุนก็อยากจะ แต่งงานหรืออยากจะมีคู่นะในบางท่านนะ บางท่านอาจจะติดปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้จิตใจยัง ยังไม่แน่ใจว่า นะจะตัดสินใจอยู่ด้วยกันไหมแต่ว่าชาวเมถุนเนี่ยคนที่คบกันเนี่ยเป็นคู่ครองกันนะช่วงนี้นะคะ ลืมบอกไปเราจะมาทำนายช่วงระยะเวลาที่เปิดดูนะไปจนถึงประมาณเดือน กุมภาพันธ์นะครับกุมภาเราอาจจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดบางท่านนะอยากจะทราบเกี่ยวกับ การแก้กรรมในเรื่องของความรักนะคะ วิบากกรรมความรักรู้สึกว่าบางท่านนะพอจะพบกับความรักหน่อยก็มีอันต้องเลิกลา หรือปัญหาความรักครอบครัวมีอยู่เรื่อย จากปัญหานู้นมาโดดใส่ปัญหานี้อยู่เรื่อยมันไม่จบสิ้นสักที เพราะนั้นก็ลองทำดูนะคะวิธีแก้กรรมด้วยตัวเองง่ายๆนะคะก็ถามมาได้นะเดี๋ยวบอกให้ ทำด้วยตัวเองนะทำแล้วตัวเองมีความสุขสบายใจ นะไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายมากมาย ทำอะไรให้มันเป็นสิริมงคลกับตัวเองทำแล้วตัวเองได้แล้วก็มีความสุข ก็ลองทำดูนะคะโดยเฉพาะคนที่คบกันเนี่ย มีมารผจญเข้ามาเนี่ยนะทำให้คนรักโลเลหรือตัวคุณเองเนี่ยจิตใจยัง เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่เนี่ยเดี๋ยวปัญหาโน้นมาปัญหานี้จบก็มามีปัญหานี้ปัญหาการเก็บเงินเก็บหอมรอมริบด้วยกัน นะยังไม่ทันจบก็มีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา ทำให้ชาวเมถุนเองหรือคนรักเองเนี่ยทำอะไรต้องระมัดระวังรอบคอบอย่างมากเลยถึงแม้ว่าจะรักกันก็ตามในช่วงนี้ต้องอดทนนะคะ ต้องผ่านให้ได้นะคะความลำบากต่างๆเนี่ยความรู้สึกของคนรักรู้สึกลำบากต้องทนนะกับการแบบ หลายๆเรื่องนะเพื่อต้องการที่จะมีครอบครัวเพื่อต้องการที่จะมีความมั่นคงนะคะ ในบางท่านอาจจะมีคนรักเป็นม่ายนะคบกันเนี่ย นะคะเป็นม่ายนะเป็นม่ายใจดีม่ายที่มีความสุข นะแต่ก็ต้องรอสถานการณ์ไปช่วงหนึ่งก่อนนะคะถึงจะ ผ่านมันช่วงวิกฤตนี้ไปได้นะก็มีเวลาก็ชวนกันไปทำบุญหรือเขาสวดมนต์ก็ไปนะคะถ้าเกิดที่ไหนที่ยังมีการสวดมนต์ข้ามปีได้ถ้าไม่ติดปัญหาโควิดก็ไปนะคะแต่ถ้าติดปัญหาโควิดไปไม่ได้ในเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปี ก็ทำที่บ้านก็ได้นะคะงานรื่นเริงต่างๆการกินการ entertain เราก็มีเป็นประจำกันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าทำอะไรให้กับตัวเองบ้างในเรื่องของการสวดมนต์เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองหรือชวนกันไปทำบุญก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วคุณจะพบกับความสุขนะคะ ขยันนะคะขยันทั้งคู่เลยนะคะเจ้าเมถุน คนที่คบกันเนี่ยยังนะคะยังเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่ยังมีความรู้สึกแคร์กันอยู่นะคะ เวลามีปัญหาก็มาพูดกันด้วยเหตุด้วยผลแต่ด้วยความทุกข์ใจอยู่ด้วยความกังวลใจยังไงก็ตามก็ต้องคุยว่างั้นเถอะ นะเพราะฉะนั้นดีแล้วล่ะค่ะที่มาคุยกันนะคะจะได้ไม่ค้างคาใจ อะไรที่มันคาใจอยู่มันจะได้เคลียร์นะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ เขาพร้อมเสมอนะคะเนี่ยอยากมีครอบครัวอยากแต่งงานหรืออยาก ทำอะไรที่มันดีๆเข้ามาแต่ว่า ยังไม่มั่นใจในเรื่องของ ความพร้อมทางด้านการเงินหรือผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือเกิดการระแวงกันนี่แหละนะเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์กันให้เรียบร้อย การเอาแต่ใจตัวเองของคนรักก็เถอะนะคะ ก็ลดลงบ้างนะคะ แต่ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดยังมีความรู้สึกแคร์กันอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดบ้าง คนโสดเนี่ยมาเถอะไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะ พร้อมที่จะพูดคุย พร้อมที่อยากจะ มีใครสักคนเข้ามาละนะ แต่ว่าไอ้ความเครียดของชาวโสดก็ยังมีอยู่นะ บางคนเนี่ยยังชอบที่จะออกปฏิบัติธรรมอยู่นะชาวโสด ยังชอบที่คือชอบทำบุญว่างั้นเถอะนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวต่างๆทำให้ตัวเองต้องเครียดหรือการผิดหวังอ่ะ กับเรื่องการหย่าร้างหรือการจบสิ้นกับคนรักนะเนี่ย นะสำหรับคนโสด มีเรื่องกังวลใจมีเรื่องที่ไม่สบายใจในเรื่องของ ความรักที่ผ่านมานะคะ กับคนใหม่เนี่ยก็อยากมีนะคะ ไม่ต้องการนะ คือจะอยู่กันก็ได้คบกันไปเรื่อยๆก็ได้นะชาวมิถุนที่เป็นโสดเนี่ย คนที่เข้ามาอาจจะเป็นในลักษณะของม่ายด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นโสด สบายๆโสดอิสระเสรี หรือโสดม่ายก็มีเข้ามานะคะสำหรับชาวเมถุนนะคะ คุณพร้อมแล้วนี่รู้สึกว่าคุณมีใจชอบเขาอยู่นะ ไอ คนที่คุณเล็งไว้นี่เขาก็มองคุณอยู่ก็รู้สึกว่ามีใจชอบแต่ว่าก็ยังขอดูไปก่อนนะเพราะว่าเขาก็ ในบางท่านที่อยู่ในพุ่มไม้อยู่ก็ยังเหนื่อยๆอยู่กับปัญหาที่มันผ่านมา ความผิดหวังหลายๆอย่างเนี่ยบางทีคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเคยถูกหลอกทางด้านการเงินอยู่นะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะถูกหลอกทางด้านการเงินอยู่เขาเลยทำให้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย นะเขาก็เลยขอให้เขาดูก่อน นะขอดูก่อนนะคะใจจริงเขาก็อยาก นะเขาก็ชอบชาวเมถุนอยู่นะคะ ชาวเมถุนก็รู้สึกว่า มีใจชอบเขานะแต่ว่าคุณมีทางเลือกเนี่ยชาวเมถุนเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะเป็นคนที่เจ้าชู้ไม่หยอกนะ แต่ว่าเขาพร้อมที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ สำหรับคนที่เขารักจริงๆนะเขาจะมองความมั่นคงด้วยส่วนหนึ่งนะชาวเมถุนใครก็ตามที่ให้โอกาสใครก็ตามที่เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจหรือให้ความปรารถนาดีต่อเขามากกว่า คือให้ความสนใจกับเขาให้ความสำคัญกับเขามากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยินดีที่จะนะตอบรับหรือ ทุ่มเทให้กับคนคนนั้นนะคะ นะต้องอดทนกับชาวเมถุนหน่อยนะคะถ้าใครจะเป็นแฟนนะสำหรับชาวโสดเนี่ยนะคะแต่ถือว่านะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เขาก็มีใจชอบอยู่นะแต่ขอดูก่อนคุยกันไปนะเพราะว่าเขาก็อยู่อย่างที่ว่านะ ยังอยู่ในระหว่างบางท่านอาจจะไม่หรือโสดสบายๆเนี่ย นะคะยังต้อง ขอดูไปก่อนนะเพราะว่าเขาไม่มั่นใจเพราะเขาดูแล้วคุณอาจจะมีความเจ้าชู้อยู่ไม่น้อยเหมือนกันชาวเมถุนเองก็เหมือนกันมีตัวเลือกเยอะนะแต่ใจนึงก็ชอบคนนี้อยู่อ่ะ นะคะ เราก็ชอบความมั่นคงด้วยนะชาวเมถุนไม่อยากลำบากไม่อยากเหนื่อยอีกแล้วอ่ะ นะก็เครียดมากเลยกับที่ผ่านมานะชาวเมถุนเนี่ย นะคะ ต่อไปก็มีโอกาสที่จะ พัฒนานะคะถ้าเกิดปรับความเข้าใจหรือว่าจูนเข้าหากันได้นะคะถ้าเกิดอยากจะคบคนนี้นะก็สามารถที่จะคบกันไปได้ แล้วก็เดี๋ยวคอยดูติดตามในหัวข้อที่2นะคะการพัฒนาจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดคุณจะคบกันนะคะหรือคนที่เจอแล้วเนี่ย นะความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักในหมวดหัวข้อที่2นะคะในคราวหน้านะคะ สำหรับการทำนายหัวข้อที่3ความรักของคุณและความรู้สึกของเขา สำหรับชาวเมถุนนะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าซีเรียสกับการดูนะคะถ้าเกิดท่านไหนไม่ชอบหรือมีความรักดีอยู่แล้วมาดูเป็นแนวไปก็อย่าเก็บเอาไปคิดนะคะ นะดูเป็นแนวไปหรือดูเพลิดเพลินไปนะคะ เหมือนเดิมนะคะส่วนคนที่ชอบกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ออกคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะขอบคุณค่ะ